ผมที่รู้จัก และในการที่ผมจะพูดเองเนี่ยผมก็คงไม่สามารถทำได้ผมเองไม่ถนัดทางด้านนี้นะครับ ให้ทางอสมทเนี่ยช่วยพูดแทนผม ซึ่งก็ได้ผลอย่างดี ตอนนี้ธุรกิจของผมก็เป็นที่รู้จักของลูกค้าในวงกว้างพอสมควร
นี่คือเสียงของเฮียกบ เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ นักธุรกิจใหม่ที่เลือกเรา วิทยุอสมท กับการวางแผนโฆษณาให้กับธุรกิจใหม่ของเขา คุณล่ะคะ วันนี้เลือกหรือยัง เลือกเรา อสมทอุตรดิตถ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า สอง สอง
ช่วงโควิดระบาด ถ้าคุณห้อยพระรอด แต่รวมกันไปนั่งตีไก่ พระรอด คนไม่รอด ติดโควิด ห้อยพระรอด แต่ยังรวมกันไปกินเหล้า พระรอดอีกแล้ว คนไม่รอด เออ ห้อยพระรอด แต่นัดกันไปสาดน้ำสงกรานต์ พระรอด คนไม่รอด ใครก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ช่วยกันเอง รวมกันติดหมู่แยกกันอยู่เรารอด ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โทร หนึ่ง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 
วิธีช่วยชาติแบบง่ายๆ ที่คุณเองก็ทำได้ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดไฟฟ้า ประหยัดน้ำประปา ประหยัดการใช้พลังงานทุกชนิด เพียงเท่านี้ คุณก็มีส่วนช่วยชาติลดค่าใช้จ่าย ในการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศได้แล้ว
เอ็ม คอท Radio Network ร่วมรณรงค์ช่วยรัฐพัฒนาชาติ ช่วยชาติประหยัดพลังงาน
เอ็ม คอท Radio Network อุตรดิตถ์ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์
เชื่อมโยงบริหารแปลงข่าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้า ถูกต้องถูกใถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระ แม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด สิบเก้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ ทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เป็นประจำกันทุกวันพุธ เวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับผมเอสคมสันหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตรครับ ซึ่งวันนี้คุณนุชติดภารกิจเนาะออกติดตามเกษตรกรวันนี้ก็เลยมอบน้องขวัญมาแทนเดี๋ยววันนี้ให้น้องขวัญแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญสุปวีปานวลนะคะ อ่า เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ค่ะ จากกลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการพิเศษสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยเราต้องมาพูดถึงเรื่องโควิด
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราเหมือนจะแบบวางมือลงเบามือลงแต่นี้
ค่ะ
ยอดพุ่งสูงมากเมื่อวานเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ยอดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภา
ค่ะ อ่า จำนวน สี่สิบ รายค่ะพี่เอส
ใช่ ถือว่าเยอะมากนะ
เยอะมากจากช่วงที่ผ่านมา
ใช่จากที่เงียบๆไปเนาะ
หลักหน่วย
ใช่ขึ้นหลักสิบแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ สี่สิบ
ทีนี้
แล้ว
ใช่เห็นเขาว่าขึ้นมาจากอ่าอาจจะมีคลัสเตอร์จากโรงเรียนเนาะอันเนี้ยจากรถรับส่งเอยอะไรเอยเงี้ยเราก็คอย
ค่ะ ระวังตัว
พยายามอย่าให้การ์ดอย่าตกเนาะไปไหนมาไหนเราควรใส่แมส
ค่ะ ค่ะ
ทั้งล้างมือด้วยเจลหรือว่าเช็คอินตลอดเวลานะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาไปไหนเพราะว่าถ้าเกิดเราเกิดได้รับเชื้อขึ้นมาเราจะได้รู้ไทม์ไลน์ของตนเองเนาะ
ค่ะ
ว่าติดจากไหนอะไรยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะก่อนจะเข้าข่าวดีๆนะเดี๋ยวเรามาฝากข่าวประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานเราไม่ว่าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรของเราเนี่ยว่าจะมีบริการต่างๆอย่างไรบ้างนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ การจัดนิทรรศการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้งานเริ่ม เริ่มทยอยเข้ามาแล้วค่ะ
ใช่ครับผม
งานแรกนะคะ เป็นคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะ ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ อ่า จัดขึ้นในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณ วัดห้วยไข่เขียดนะคะ ตำบลสองคอน อำเภอฟากท่าค่ะ อันนี้ก็
ครับผม ก็ในส่วนของงานนี้ครับจะเป็นเกี่ยวกับอ่าบริการเกี่ยวกับคลินิก
คลินิกเกษตร
คำว่าคลินิกใช่คลินิกคือรับฟังปัญหาต่างๆที่เกษตรกรประสบมามานั่งพูดคุยบางคนก็มีในเรื่องของดินในเรื่องของกฎหมายพืชประมงปศุสัตว์เราก็จะใช้ชื่อว่าเป็นคลินิกใช่มี
ค่ะ พืช เออใช่ทุกทุกครบเลยใช่ค่ะ
ต่างๆมากมายพี่น้องประชาชนที่อยู่ ของอำเภอสองคอนนะ
สองคอนค่ะฟักท่า
หรือนั่นแหละ ก็คือสามารถเข้าไปรับบริการได้นะครับ
ดินมีปัญหาถือดิ่นที่เป็นมีปัญหา
ใช ใช่ เรื่องเพาะปลูกต่างๆมากมายเลย
ใช่
ปุ๋ยเป๋ยเป็นยังไงอะไรไง คือสามารถเข้าไปปรึกษาได้หมด
ได้ค่ะ
นี่ครับ เราจะรับฟังปัญหาทุกเรื่องเลยเนาะ แล้วก็จะได้มารวบรวมวิเคราะห์กันว่าจะหาทางแก้ไขได้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมีนักวิชาการที่มีความรู้ไปเลยนะ วันนั้นครับ
ค่ะ
แทบทุกหน่วยในสังกัดเลย
ทุกหน่วยงานใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งงานค่ะ อ่า เราจะได้ยินชื่อที่คุ้นหูว่า Field Day
Field Day ครับ
ค่ะ คือวันถ่ายทอดเทคโนโลยีวันเริ่มต้นฤดูการผลิตค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีสองที่
ครับ
อ่า อ่า ที่แรกค่ะ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จัดที่ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรค่ะ หรือว่าสพกอำเภอลับแลค่ะ
ครับ
อำเภอลับแลก็จะเป็นเรื่องทุเรียน
ใช่เรื่องไม้ผล
ใช่ค่ะแล้วก็
เกี่ยวกับอ่า
ค่ะ
อีกที่นะครับ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่ง อีกหนึ่งที่นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่อำเภอน้ำปาดค่ะ ณ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรนะคะ หรือว่าสพกอำเภอน้ำปาดนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นงานเกี่ยวกับมันใกล้ๆจะเราใช้คำว่าสื่อเนาะสื่อถึงว่าจะเริ่มต้นการเพาะอ่าการเพาะปลูกใหม่แล้วการอะไรใหม่แล้วทีเนี้ยเราจะจะมีองค์ความรู้นะครับ
ค่ะ การผลิตแล้ว ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ มากมายเลย เกี่ยวกับอ่าการปลูกการเพาะปลูกเนาะอย่าง
การดูแล
การดูแลการรักษา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคพืชโรคต่างๆ มากมาย แต่เพราะว่าในแต่ละศูนย์ของเขาอะศูนย์สปกของเราเนี่ยนะครับ จะมีสินค้าหลักที่ต่างกันเนาะอย่างลับแลก็จะเป็นไม้ผล
ค่ะ ค่ะทุเรียนเนาะ
ถูกอ่าใช่
หลัก
ส่วนของอำเภอท่าปาหรือท่านะ
ๆ อ่า น้ำปาดค่ะ
อ่าน้ำปาดน้ำปาดก็จะเป็นพวกอ่า
พืชไร่
พืชไร่นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะเป็นเทคโนโลยีด้านต่างๆที่เกษตรกรสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ
เรียนรู้ได้ใช่ แล้วก็อีกหนึ่งงานค่ะ จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ปฏิรูป ครับ
แจ้งจัดตั้งหน่วยจัดตั้งศูนย์บริการร่วมนะคะ One Stop Service ค่ะ ให้บริการเกษตรกรในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และประชาชนที่สนใจค่ะ มีการมอบหนังสือ ให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่สปกแก่เกษตรกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ครั้งที่สามแล้วค่ะ ที่ตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นของงานของสปกนะครับ ในเรื่องของในพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ
อันนี้เข้าไปปรึกษาได้ในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของค่าภาษีอะไรต่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่เราจะต้องจ่ายเขาเนี้ยทางปฏิรูปเขาเตรียมเจ้าหน้าที่ แล้วก็เหมือนเป็น mobile unit ไปคอยรับบริการที่นั่นเลย
ค่ะ
ทุกเรื่องเลยนะครับ
ใช่
ที่เกี่ยวกับปฏิรูปที่ดิน
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝากอีกหนึ่งงานค่ะ อันนี้เป็นของจังหวัดเลยภาพรวมค่ะ
ใช่
อ่า การออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อ่า เดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่โรงเรียนบ้านข่อยสูง
ครับ
อำเภอตรอนนะคะ อันเนี้ยจะมีทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน
ใช่อันนี้คือเป็นยกหน่วยงานในในจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกหน่วยงาน ยี่สิบ กระทรวงนะครับ ไปเลย ไปที่อ่าณอำเภอนั้นๆที่เราจัดไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะไปให้บริการเหมือนเขาเรียกว่ายกอำเภอยกจังหวัดไปไว้ที่นั่นเลย
ใช่
เพื่อรับบริการเกษตรกรสามารถเข้าถึงแหล่งบริการได้ง่ายขึ้นนะครับ และสะดวกรวดเร็วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นข่าวฝากเนาะประชาสัมพันธ์ในการทำงานต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผม
ค่ะ
แล้วมาถึงก็คืออย่างเมื่อวานพี่ไปพื้นที่ที่ไปเรื่องเกี่ยวกับของเกษตรมูลค่าสูงที่อำเภอทองแสนขัน
ค่ะ พบ
พี่ไปอ่าพี่ไปเส้นเนี้ยไปเส้นเขาเรียกเส้นบ่อทองอ่ะเขาเรียกเส้นอะไรนะอ่าน้ำพีน้ำพีทีเนี้ยพี่ไปจะเก้าโมงสิบโมงนะหมอกควันยังเต็มอยู่เลยทีนี้พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นหมอกควันหรือมันเป็นมันเป็นหน้าหนาวเลยนะตอนนี้คือหมอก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 มันเยอะมากแต่พี่ก็คงเดาแหละว่ามันน่าจะเป็นควันซะมากกว่าเนาะ
ค่ะ น้ำพี น้ำพีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะช่วงนี้เขาเริ่มกลับมาเผากันอีกแล้วนะแล้วอย่างถ้าเกิดการเผาอย่างเงี้ยอุตรดิตถ์ของเรามันมีมาตรการหรือมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวน้องขวัญเล่าเรื่องเพราะว่าพี่เห็นแล้วน้องขวัญวันนี้น้องขวัญจะเป็นคนดูแลในเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าอยู่คอยดูแลอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มีประกาศณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สองเรื่องก็คือมีการกำหนดเขตควบคุมไฟป่าในพื้นที่โล่งแจ้งนะคะ
ครับ
อันนี้นับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าเราจะเน้นย้ำค่ะ อีกหนึ่งประกาศนะคะ เรื่องการงดเว้นการเผาเด็ดขาด อ่า เฝ้าระวังและสนับสนุนการดำเนินการไฟป่านะคะ ก็คืองดเผาในพื้นที่
งดเลยใช่ไหมครับ
งดค่ะ เป็นระยะเวลา
อืม
เก้าสิบ วันค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์
นี่เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะคะถึง
เริ่มแล้วนะครับ
สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อันนี้โดยเด็ดขาดนะคะ
โดยเด็ดขาดอ๋อ
ถ้าเกิดอยากเผา ขอให้
จะต้องไปปรึกษาใครไหมอืม
มีแผนใช่ต้องแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ต้องให้เขารับรู้รับทราบด้วยใช่ไหมครับถ้าแอบเผาเองนี่คือผิด
ใช่ค่ะ ผิดค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ แล้วเห็นมีเรื่องของจุดฮอตสปอต
ใช่ค่ะ ก็อย่าคิดว่าแอบเผาจะไม่เจอ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อ่า หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเฝ้าสังเกตโดยดาวเทียมค่ะตอนเนี้ย
<laughs> ครับ
อ่า ทั่วทั้งประเทศนะคะ ก็ อ่า ปัจจุบันค่ะ สถานการณ์การเกิดจุดความร้อนนะคะ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์หรือว่าเรียกว่าฮอตสปอต
ครับ
ค่ะ อันเนี้ยมันจะยิงขึ้นไปที่ดาวเทียม แล้วเราก็เรียกค่าออกมานะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
ของเมื่อวานนี้นะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ มี อ่า สถานการณ์การเกิดจุดค่าความร้อนรวมสะสมนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดค่ะ
ครับอืม
อ่าแล้วก็ของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ติดละ อ่า เป็นลำดับหนึ่งของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะคะ
โอ้โหเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ถึงควันเยอะ
แสดงว่า ใช่เออพี่ว่ามันควันเยอะมากใช่
ที่เรามองออกไปมันไม่ใช่หมอกค่ะ
ครับเนี่ย
ก็
นั่นแหละอันนี้แหละก็คืออย่างอย่างที่ผมเตือนไว้เนาะสำหรับอันนี้เราขอฝากดีกว่า
ใช่ค่ะ
ฝากเกษตรกรเลยเพราะว่าเกษตรกรของเราเนี่ยมีการขึ้นทะเบียนทบกนะครับคือเล่มเขียวที่เราเห็นกันอยู่นะพอเราขึ้นทะเบียนปุ๊บมันจะมีพิกัดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สมมติพอมีพิกัดปุ๊บท่านไปสมมติว่าท่านไปแอบเผาท่านก็ เอ๊ะฉันจะเผาแล้วคงไม่ไม่มีไม่มีใครรู้หรอกเออพอไปแอบเผาปุ๊บเผาเรียบร้อยถ้ารัศมีเกินสามสิบอ่าเขาเรียกว่าสามสิบเจ็ด
ไม่ไม่ขึ้น วงกว้างใช่ค่ะ
วงกว้างขึ้นมาปุ๊บทีเนี้ยพอดาวเทียมจับได้เขาก็จะแจ้งมาทีนี้ทางเราทางหน่วยงานของเกษตรก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเนาะเขาก็จะมีการเอา
จับได้ ใช่ค่ะ
แผนที่ที่ดาวเทียมเขาจับมาได้มาทับซ้อน
ทับซ้อนกับการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรค่ะ
กับ อ่าขึ้นทะเบียนทบกถ้าการทับซ้อนนั้นเกิดขึ้นที่การขึ้นทะเบียนของเกษตรกรคนนั้นเราจะรู้ทันทีเลยละว่า
ว่าเป็นใคร
เป็นใครอยู่ที่ไหนจุดไหน
ใช่ค่ะ
อย่าหามเขาไม่รู้ครับเขารู้เนาะทีเนี้ยทีเนี้ยพอการเกิดขึ้นเนี้ยมันก็
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า จะให้ทำให้เกิดการรับโทษได้เนาะตามที่เขามาตรการทีเนี้ยต่างๆมากมายจริงๆก็อยากเชิญชวนว่าอย่าเผาเลยเนาะอย่าเผาเพราะว่าการ
ใช่ค่ะ เนี่ย ใช่ค่ะ
วิธีการที่จะไม่เผาอ่ะมันมีหลายวิธีมากนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างของพัฒนาที่ดินเองเขาจะมีในเรื่องของการไถกบต่อซังต่างๆมากมายเขามีใช้ปุ๋ยอะไรต่ออะไรมากมาย
ก่อสร้างใช่ค่ะ ใช้พอดอ
ใช่อันนี้เราสามารถไปไปไปปรึกษาเขาได้นะครับว่าเอ๊ะถ้าจะไม่เผาเราควรทำอย่างไรได้บ้างเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเผาแล้วไม่ดีอย่างไรน้องน้องขวัญ
ค่ะ
ถ้าถ้าการเผาไม่ดีมันจะเป็นยังไงบ้าง
อ่าหนึ่งเลยที่เรารู้กันก็คือผิดกฎหมายเพราะว่าเรามีประกาศออกมาแล้วใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือทำลายธาตุอาหารในดินทำให้ดินเสื่อมโทรมนะคะแล้วก็ตอนนี้ปัญหาหลักๆก็คือเกิดฝุ่นละอองหมอกควันพิษหรือว่าแก๊สพิษนะคะ
ครับ อ่าใช่ อืม ครับ
ทำให้อ่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ แล้วมันยังส่งผลถึงโลกร้อนฝนแรงน้ำท่วมค่ะกระทบมันกระทบทุกใช่ค่ะทุกอย่าง
อืม กระทบไปหมดเลยเนาะ ใช่อย่างที่เราใส่แมสนี่เพื่อจากการโควิดแล้วยังต้องมากัน พี เอ็ม สองจุดห้าอีก
ใช่ค่ะกันฝุ่น
เนาะกันฝุ่นอีกตายแล้วทีนะยังไงก็อยากจะเชิญชวนนี้แหละเรา
ค่ะ
พยายามจะเชิญชวนกันทุกอาทิตย์เลยทุกสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านอย่าเผาเพราะเราจับได้
ใช่ค่ะ
นะ เนาะมันมันเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่เนาะเดี๋ยวพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ค่ะ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน ห้า ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกสทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน
ค่ะ กลับมาเข้าช่วงที่สองของรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรแล้วนะคะ
ครับผม อันนี้เราก็มาพูดถึงจากที่เผาไปนะ
ค่ะ
สักเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้เผาพอเผามากๆคือการเหมือนการทำลายดินไปในตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ดินเสื่อมโทรมอย่างที่หนูว่านะครับ ว่ามันทำลายอะไรยังไง
ค่ะ
ทีเนี้ยพอเราจะปลูกอะไรเข้าไปอีกมันก็ไม่ดี
ไม่ดีดินแข็งบ้างใช่ค่ะ
ไม่เจริญงอกงามถูกไหมครับ ทีนี้ก็เลยการที่จะทำให้ดินดีเราก็คือการทำใส่ปุ๋ยเพิ่ม
เพิ่ม ใช่ค่ะ
สารธาตุอาหารต่างๆมากมายเนาะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่น้องขวัญจะถามว่า ปุ๋ยสั่งตัดเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ แต่ว่าไม่เข้าใจ
เนาะ
เราเคยได้ยินกันมาสักน่าจะ
นานแล้วนะอืม
สักพักละใช่ค่ะ
ว่าสั่งตัดมันคืออะไรนะครับ
ค่ะ
ปุ๋ยเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังว่าปุ๋ยสั่งตัดนี่คือการใส่ปุ๋ย เอ็น พี เค เนาะเพื่อให้เหมาะสมกับความแตกต่างของดินและพืชแต่ละแต่ละในพื้นที่นะครับ
ค่ะ แต่ละ ค่ะ
โดยหลักๆจะจะมีหลักการก็คือ ดินที่มีปุ๋ยอ่าดินที่มีปุ๋ยเดิมอยู่มากก็เติมลงไปน้อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
ดินที่มีปุ๋ยอยู่น้อยก็เติมลงไปมากหน่อยนะครับอ่าให้ตามความต้องการของแต่ละชนิดพืช
อืม
เพราะว่า บางทีนะยกตัวอย่างเนาะบางทีเราปลูกปลูกอ้อย
ค่ะ
อ่ะสมมติเราปลูกปลูกข้าวเอาเอาข้าวดีกว่าสมมติเราปลูกข้าวเราปลูกเนี้ยเราก็ใส่ปุ๋ยตามที่เราท้องตลาดใส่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 แต่ความเป็นจริงอะดินของเราสมบูรณ์มาก
ข้าว ใช่
เหมือนเราก็ใส่ไปเยอะ การใส่เยอะไปก็ไม่ใช่ว่าดี
เห็นเพื่อนใส่ ไปซื้อมาใส่ตามเพื่อนอีกแล้ว
ใช่ ใช่ นั่นแหละ พอใส่เยอะทำให้ดินเสื่อมโทรมไวเข้าไปอีก แทนที่จะดีนะ
อืม เหมาะกับดินของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่บางทีถ้าเกิดมันไม่เหมาะขึ้นมาสมมติอ่ะมันไม่มันไม่เหมาะละ ใส่มากไปดินก็เสื่อมไว
ค่ะ
ใส่น้อยไปก็ไม่พอ พืชก็ไม่เจริญโต
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ การการทำปุ๋ยสั่งตัดก็คือ การก็คือเหมือนเราจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนเราตัดเสื้อผ้า
อื
เนาะบางคนพื้นบางบางอย่างบางคนนะต้องการใส่ไซส์
ม
L
ไปซื้อไซส์
แต่หนูไปซื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล ไหมพี่อย่างเงี้ย มันก็หลวมใหญ่ไปเนี่ยแหละ
ใช่ก็ใหญ่ใช่ค่ะ
มันจะทำให้ต้นทุนอะแพงขึ้น พอการทำปุ๋ยสั่งตัดนะเนาะ ถ้าเราต้องการพืชแค่ในสมมติเราผมยกตัวอย่างให้อย่างยกตัวอย่างฮะสมมุติเราต้องการใส่ปุ๋ยแค่ห้าร้อยบาท
ค่ะ
อ่าต้องความความความเป็นจริงนะต้องการห้าร้อยบาทแต่เราใส่ปุ๋ยมาที่หกร้อยบาทน่ะเราเสียตังค์ไปแล้วอีกหนึ่งร้อย
ค่ะ ใช่ฟรี ๆ เลย
ใช่แต่ถ้าเราเกิดใช้ปุ๋ยสั่งตัดเราต้องการห้าร้อยเราใส่ห้าร้อยเนี่ยประหยัดตังค์นะครับ
ใช่
หลักการของการทำปุ๋ยสั่งตัดเนาะปุ๋ยสั่งตัดมันจะมีหนึ่งหนึ่งหลักๆเลยคือเราต้องตรวจสอบของดินเราก่อนว่า
อืม
ว่าดินของเรานะครับว่า
ขาดอะไร
ใช่ขาดอะไร
อะไรเยอะ อะไรน้อย
ใช่เขาเรียกว่าการวิเคราะห์ดินเอาดินไปตรวจ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วเพราะว่าเราต้องดูตามแผนที่ AgriMap ของทางสถานีพัฒนาดินเขาว่าพื้นที่ตรง
อืม
จุดของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ชุดดินไหน
ค่ะ ค่ะ
ธาตุอาหารไหนเป็นหลัก
เหมาะสมกับพืชไหน
ใช่ แล้วเราก็ถึงจะขุดดินไปวิเคราะห์ว่าในดินในแปลงของเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่ามีธาตุอาหารอะไรที่หนักอยู่บ้างว่า เอ็น พี เค เนาะ เอ็น พีเค
ค่ะ
ก็เดี๋ยว เอ็น พี เค เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนิดนึงคืออาจจะขยายความในส่วนของ เอ็น พี เค นะครับ เอ็น พี เค ที่ย่อมาจากอ่า
ไนโตรเจนค่ะ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัส
โพแทสเซียมค่ะ
อ่าและโพแทสเซียมนะครับ
เราน่าจะเคยได้ยินกันมา
ใช
สัก่พักละเนาะ
นี่แหละก็คือจากที่เราเคยดีเพราะว่ามันมีมันมีมันมีหน้าที่ต่างกันเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องของธาตุไนโตรเจนเนี่ยคือจะช่วยในเรื่องของเน้นการบำรุงดินกิ่งก้านใบนะครับการเจริญเติบโตเนาะส่วนในของธาตุฟอสฟอรัสเนี่ย
ค่ะ ฟอสฟอรัส
ก็จะช่วยในเรื่องของการช่วยให้เร่งพืชช่วยให้ลำต้นแข็งแรงนะครับช่วยป้องกันโรคพื้นฐานได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็
ในส่วนของธาตุ เค ก็คือโพแทสเซียมนะครับก็จะช่วยในเรื่องของเป็นตัวแปรสำคัญในการสร้างอาหารของพืชสร้างแป้งหัวในดินพืชหัวนะครับช่วยเร่งสีลดเรื่องรสชงรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
โพแทสเซียมค่ะ ค่ะ อืม ที่เราเห็นติดที่กระสอบใช่ไหมคะพี่เอส
ใช่ที่ว่าสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือว่าเป็น
อ่าสิบหกศูนย์ศูนย์
ใช่ มันก็ย่อมาจากตัวนั่นแหละ พี เอ็น เคอ่า
อ๋อเหมาะกับพืชชนิดไหนบำรุงส่วนไหนใช่ไหมคะ
ชนิดไหนใช่ ใช่นั่นแหละคือ เอ็น พี เค
ค่ะ
ในที่นี้คือปุ๋ยสั่งตัดคือสั่งตัดให้ เอ็น พี เค เหมาะสมกับพื้นที่
กับ ของตัวเอง
ของตัวเองนะครับผมแต่มันมีชุดตรวจชุดตรวจชุดในการตรวจดินของเราเนี่ยคือ
อืมค่ะ ค่ะ
บางทีเราอาจจะยังมีความรู้ยังไม่เยอะอันนี้นะเราอาจจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก
สถานีพัฒนาที่ดินใช่
สถานีพัฒนาที่ดินนะครับว่าเขามีวิธีการทำอย่างไรเราสามารถสั่งปุ๋ยได้อย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ทางสถานีพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
เขามีโครงการมาเนาะเขาเรียกว่าโครงการวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินนะครับ
อืม
เขาจะจัดขึ้นในวันที่สิบกุมภา
ค่ะ
นะครับก็เขาบอกว่าทำไมถึงต้องมีหมอดินนะครับคือหมอดินก็คือจะเป็นหมอดินอ่ะหมอดินอาสาทุกคนอ่ะจะมีการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องการพัฒนาที่ดินจากกรมในการใช้ปุ๋ย
การผลิตปุ๋ยการบำรุงดินค่ะ
การผลิตปุ๋ยการปรับอ่าการปรับปรุงดินเนาะส่วนในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้คือเขาว่าจะเป็นตัวแทนของ เกษตรกรเนี่ยที่ได้ได้รับได้ได้ไปรับถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำและ
อืม แต่ละ แต่ละหมู่บ้านเขาก็จะมีหมอดินใช่ไหมคะพี่เอสอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาจะเรียกว่าหมอดินอาสา
อาสา อ๋อ
ใช่จะเป็นตัวแทนเขาจะเป็นตัวแทนของเราเลยและถ้าเราเป็นเกษตรกรเราสงสัย
ถาม
เอ๊ะ
ถามเขาก่อนได้
จะถามใครได้นะได้เราถามหมอดินเลยว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีหมอดินไหม
ค่ะ
ถ้ามีเขาจะเป็นคอยตัวประสานให้ระหว่างระหว่างตัวเจ้าหน้าที่กับตัวหมอดินเนี่ยกลับมาถึงเรานะครับผมคอยช่วยเหลือเหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่หนึ่งคนในกรมเลยนะครับที่คอยช่วยเหลือนะครับซึ่งในวันนั้นนะครับในวันที่สิบกุมภาเขาจัดงานกันที่สถานีพัฒนาที่ดินอุตรดิตถ์นะครับก็ในการจัดงานจะมีในเรื่องของการเสวนาต่างๆด้วยนะในเรื่องของอ่าหมอดินอาสานะครับ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ ค่ะ ค่ะ ใช่อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของการอ่าทิศทางของการพัฒนาที่ดินต่างๆมากมายนะครับ
อื ม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปุ๋ยที่เรารู้จักก็คือพอดอ
ค่ะ อือหนึ่งสองอาค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ ห้าถึงเจ็ดนะนะครับว่าเขาใช้อย่างไรเห็นวันนั้นวันที่มีการจัดการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่องดินเนาะเขามีการเปรียบเทียบดินเลยนะใช่ไหมที่ว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าใช้ปุ๋ยพอดอสองเป็นแบบไหนื
อ ม
ทำให้การย่อยสลายของดินดีแค่ไหนนะครับ
ค่ะ กับทิ้งไว้เฉยๆอืมค่ะ
อ่ากับทิ้งไว้เฉยๆเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้แหละก็จะเป็นข้อมูลดีๆที่ทางสถานีพัฒนาที่ดินเขาอยากจะฝาก
ค่ะ
ให้ทุกท่านนะครับ
เผื่อใครสนใจค่ะเข้าไปรับความรู้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่อย่างที่เราพูดกันไว้ในในเรื่องของปุ๋ยสั่งตัดนี่แหละบางทีอ่ะด้วยความที่เราจะเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรแต่เราอาจจะยังไม่รู้ลึกเท่ากับของทางสถานีพัฒนาที่ดินเขานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนาะอย่าลืมนะครับไปเที่ยวงานโครงการ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ โครงการ
หมอดินอาสานะครับผู้นำพาอาหารปลอดภัยนะครับ
วัน ค่ะ อืมค่ะ
ในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับผมเขาจะจัดงานกันแค่วันเดียวเองนะ
ค่ะ อันนี้จัดพร้อมกันทั่วประเทศ
ใช่เขาจัดกันทั่วประเทศเลย
อ๋อค่ะ
จัดพร้อมกันหมดเราสามารถไปปรึกษาเรื่องดินจริงๆเราสามารถเอาดินเราขุดดินเองนะเราขุดดินเตรียมไว้เพื่อที่จะเอา
เตรียมไว้ เอาไปตรวจวิเคราะห์ใช่ไหมคะ?
ใช่เอาไปให้ทางหมอดินเขาตรวจวิเคราะห์นะครับผมนั่นแหละแล้วก็อันนี้มีอันนึงนะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างอันนี้ผมก็ไปเสิร์ชข้อมูลมาเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของมันจะมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวนึงเหมือนกันนะครับชื่อว่า
ค่ะ
ที เอฟ ที ปุ๋ยสั่งตัดอันนี้นะครับจะช่วย
อื ม
ค้นหาข้อมูลชุดดินนะครับและให้คำแนะนำเกี่ยวกับปุ๋ยสั่งตัดได้ง่ายขึ้นผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเพียงเกษตรกรนะเก็บตัวเก็บตัวอย่างดินนะครับให้ถูกวิธีเขาจะสอนเลยนะว่าจะเก็บตัวอย่างแบบไหนนะครับแล้วก็เอาวิเคราะห์ดินโดยใช้ชุดตรวจสอบแบบรวดเร็วนะครับซึ่งชุดนี้เราก็จริงๆหมอดินอาสาเนี่ยเขาสามารถเขามีอยู่นะครับเราไปปรึกษาเขาได้นะครับอันนี้เราสามารถไปโหลดดูได้เลยเพราะว่าเขาจะบอกหมดเลยครับว่าถ้าเราเข้าแอปนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ เก็บยังไง ค่ะ เขามี อ๋อค่ะ ค่ะ
เราสามารถเลือกชนิดพืชได้เลยว่าชนิดพืชที่เราปลูกอยู่สมมติว่าเรามีแปลงแปลงนึงเราปลูกข้าวโพดแปลงนึงเราปลูกข้าวแล้วถ้าปลูกข้าวโพดเนี่ย
อืม ค่ะ
ตรงที่เราปลูกข้าวโพดนั้นน่ะเป็น
เหมาะสมไหม
อ่าเป็นชุดดินอะไรชุดดินอะไรแล้วก็
อืมค่ะ
ค่าอะไรค่าปุ๋ยขั้นต่ำต้องใช้ต้องเป็นอะไรใช่นั่นแหละเขาจะคำนวณให้เราหมดเลย
ใส่อะไร แอปพลิเคชันอะไรนะคะพี่เอสขออีกครั้งค่ะ
อ่าอีกทีนะสามารถไปโหลดได้นะครับชื่อว่า ที เอฟ ที ปุ๋ยสั่งตัด
ค่ะทีเอฟที
search เลยครับว่า ที เอฟ ที ปุ๋ยสั่งตัดนะครับอันนี้
ค่ะ
ซึ่งเขารวบรวมข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เราสามารถ ไปโหลด ได้นะครับแล้วก็ไปใช้
มาลองทดลองใช้ค่ะ
ครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นข่าวฝากดีๆอีกหนึ่งอันนะครับ ในเรื่องของดินนะครับยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ
ค่ะ
งบของสำนักงานเรางบของ
ค่ะ
งบของสำนักงานจังหวัดของเราที่เราได้รับมานะครับ ก็ในเรื่องของโครงการพัฒนาจังหวัดที่จะยกรูปแบบของมาตรฐานเนาะ
ค่ะ
มาตรฐานสินค้าเกษตรนะครับให้ตอนนี้เรายังรับสมัครกันอยู่จนถึงวันที่
สินค้าเกษตรค่ะ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพระบบสินค้าเกษตรมาตรฐานปลอดภัยแบบครบวงจรสู่เกษตรสร้างมูลค่านะครับผมซึ่งเกษตรกร
อืม ค่ะ
ที่สนใจนะครับตอนนี้เรามีแค่สองชนิดข้าวอ่าสองชนิดก่อน
พืชมีอะไรบ้างคะ
มี มีข้าวกับพืชผักนะครับผมก็คือท่านไหนสนใจที่อยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นข้าวปลอดภัยมาตรฐานปลอดภัยเนาะ
อ๋อค่ะ พืชผักปลอดภัย
อ่าพืชผักปลอดภัยก็สามารถเข้าโครงการนี้ได้เพราะเราอ่ะจะสอนทุกท่าน
ค่ะ
ครบวงจรเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโอกาสที่ท่านจะได้รับก็คือหนึ่งนะครับ เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์น่ะ
ค่ะ
จะได้รับการพัฒนามาตรฐานสินค้า
ค่ะ
ปลอดภัยนะครับผม รวมถึง
อ่าวางแผนความต้องการของตลาดตามแผน
อืม
ของตลาดนะคะแล้วก็ต่อยอดถึงการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ค่ะ
ครับ ครับผม
รวมทั้งมีเป็นการสร้างเครือข่ายด้วยค่ะ
ใช่อันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญเลยในเรื่องของการสร้างเครือข่ายถ้าเรารวมกลุ่มรวมตัวกันไปนะเวลาถึงเราเราวางแผนการผลิตแล้วว่าเออเธอปลูก
ค่ะ
อ๋ออ่าคะน้าฉันปลูกอันนี้นะ
ผักอันเนี้ย ใช่ค่ะแต่ละชนิด
เราเวลาใช่แต่ไม่เหมือนกันทีนี้เราจะได้มีการวางแผนและออกสู่ตลาดไปพร้อมๆกันจะได้ เขาเรียกอะไรบางทีเราในเรื่องของการรวมกลุ่มคือจะเรื่องของการต่อรองเราจะได้ปุ๋ยในราคาที่ถูกลงเมล็ดพันธุ์ที่ถูกลงนะครับผมอันนี้เราโครงการนี้เราจะสอนทุกท่านหมดเลยนะครับถ้าสนใจนะครับจะมีการรับสมัครอยู่สามวิธีด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันแรกก็คือสามารถมาสมัครได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอยู่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ชั้นสองนะครับ
ค่ะแล้วก็ไปที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอหรือว่าสถานีพัฒนาที่ดินอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมช่องทางสุดท้ายก็สำหรับคนที่สามารถใช้เทคโนโลยีได้หน่อยนะครับใช้อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรเป็นนี่คือสามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้ผ่าน
ค่ะ
Google Form ของเราซึ่งเราอ่ะจะแขวนไว้บนเพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรของเรานะครับผม ครับไงก็ฝากช่องทางในการติดต่อสื่อสารของเราอยู่นะครับมีทั้งหมดสามช่องทางนะครับช่องทางแรกคือเพจสำนักงานคุยเฟื่องอ่ะสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพจที่สองจะเป็นเพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้าครับศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ห้านะครับหรือมาติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะครับอยู่ศาลากลางจังหวัดชั้นสองครับผม
ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายค่ะขอฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะคะทางสถานีวิทยุอสมทอุตรดิตถ์ค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะทุกวันพุธค่ะเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะ อ่าวันนี้เราสองคนนะคะขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับ ครับผมครับสวัสดีครับ
คนจังเฮาสมควรอยู่ร้านเหล้ามากกว่าเข้าไปอยู่ในใจผู้ใด อยู่กับไผบ่ดนบ่มีผู้ใดอยู่นำได้